ระดมทุกภาคส่วนของสังคมร่วมกันหาคำตอบ ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่ช่วงของ Thailand Soft Power นะคะช่วงเวลานี้จะพาคุณผู้ชมมาพบกับเทคโนโลยีนะคะที่จะช่วยในเรื่องของความผ่อนคลาย และก็เรื่องเทียบเท่ากับการเข้าไปใช้บริการที่สปาเลยนะคะวันนี้พบกับนะคะคุณโสมแล้วก็อดีตพิธีกรชื่อดังของเราคุณนุชตีสิบค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออกทีวีครั้งแรกในรอบกี่ปีคะพี่นุชคะในรอบนี้
ก็หลายปีอยู่นะ <laughs>
หลายปีอยู่นะคะคุณนุชตีสิบ
แต่ว่าปีที่แล้วก็ยังมีไปออกรายการอื่นๆอยู่นะ
ใช่โอ้โหวันนี้สตาฟความสวยสตาฟอายุเอาไว้เลยทีเดียวสตาฟหุ่นไปด้วยทั้งสองคนเลย
คุณเอมาอายไหม
นะคะ
ห้ามถามอายุนะคะ <laughs>
คุณคุณเอมาอายไหม
โอ้โหอายเลยทีเดียวแนะนำก่อนนะคะท่านนี้เป็นคุณโสมคุณโสมเอ่อเป็นอดีตพยาบาลชำนาญการอะไรบ้างคะ
ค่ะ พยาบาลใช่ค่ะ ก็เรื่องของการปรับสมดุลร่างกายนะคะ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันอยู่เนาะถ้าเกิดว่าพยาบาลเราก็เรียนเรื่องของโรคกับยาแล้วก็พึ่งยาอย่างเดียว
ค่ะ
แต่วันนี้นะคะเราเองเนี่ยได้เครื่องนี้นะคะเป็นการทำสปาผ่อนคลายนะคะทำให้เราแบบจิตใจสงบนะคะ
อืม
แล้วก็นอนหลับสบายนะคะทำให้ดีกับสุขภาพเรามากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่านะคะก็อันนี้ก็เป็นเรียกว่า partner กันระหว่างคุณนุชกับคุณโสมนะคะโอ้โหความสวยนี่แยกไม่ออกเลยทีนี้มาดูเครื่องนี้ดิฉันนึกว่าไดร์เป่าผมคุณ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่
อ่
นึกว่าอะไรตอนแรกเนี่
ไม่อัน
า
ย
อันนี้
คุณจะนึกว่าปืนหรืออะไรคะ
อันนี้ก็กระบองไปกระบอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อันอันนี้เราเรียกว่า iTeraCare
อ่
ใช่ค่ะ
นะคะ
า
เครื่องนี้นะคะ
อืม
เวลาที่เราใช้เนี่ยใช้ง่ายมากเลยนะคะ
อืม
ก็คือเป็นเครื่องเป่าลมร้อนนะคะเราก็
เหมือนไดเลย
ใช่ค่ะ
เป่าผิวหนัง
ใช่ค่ะ ใช้อย่างนี้เลยค่ะ สปาหน้าสปา
อุ้ยมัน
เฮ้ย
ตัวเป่าศีรษะ
ไม่ลวกหรอ
ไม่ค่ะ
นะคะแทนไดร์เป่าผมได้
เอาแล้ว
ใช
เลยค่ะ
่
แล้วแล้วอย่างนี้มันจะไม่ร้อนไม่อะไรเหรอครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ก็คือเราก็กะระยะได้เอาแล้วก็จะช่วยผ่อนคลายอย่างนุชเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบออกกำลังกำลังกายเนอะก็จะแบบว่าออกกำลังกายหนักเวลาไปออกกำลังกายมาก็จะรู้สึกตึงปวดเมื่อยหรือว่าเวลาแบบนั่งทำงานอย่างเงี้ยก็จะมีอาการปวดเมื่อยแต่พอกลับมาใช้อะค่ะก็จะรู้สึกแบบว่าโอ้โหผ่อนคลายตัวเบาใช่สบายตัว
อื ม อืม อืม เหมือนเราไปแช่น้ำร้อน นะคะคุณไกด์คุณไปเตะกระสอบทรายมาเนี่ย
อันนี้ อันนี้เอาไว้ที่บ้านไม่ได้นะ
ทำไมคะ
เดี๋ยวเมียมานี่อย่างนี้นะ
อาจจะเป็นอุปกรณ์อันนั้นได้
อันนั้น
ใช่ใช่
เสริมพิเศษนะคุณไกด์อันนี้เป็นการใช้แบบรูปแบบใหม่อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้เสียดายมาก
ค่ะ
สิ
เลยคุณไกด์เรามีปลั๊กไหมคุณพอไปเสียบปลั๊กนิดนึง
เรามี
คือ
อ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาให้อ่า
อยากอยากจะบอกอยากจะบอกเล่าเรื่องของเทคโนโลยีนิดนึงนะ
ค่
ค่ะ
คะว่าในเครื่องนี้เห็นแบบนี้นะคะเทคโนโลยีของเราเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เรารวมนะเอาคลื่นความถี่ที่เป็นพลังงานนะคะ
ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มารวมกับในส่วนของความร้อนค่ะคลื่นความถี่ของเราก็คือคลื่นความถี่เทราเฮิรตซ์นะคะช่วงของความถี่เนี่ยเหมาะสมกับร่างกายของเราปลอดภัยมากๆคือ
ได้ไหมได้ไหม
ค่ะ
สองถึงสิบเจ็ดเทราเฮิรตซ์นะคะแล้วก็มีตรงเลนส์อย่างนี้ค่ะเป็นควอนตัมนะคะก็คือแร่ธาตุเป็นร้อยๆชนิดเลยอยู่ในทุกๆเครื่องนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีแร่ rare earth สิบเจ็ด ชนิดที่หายากแล้วก็ราคาสูงแล้วก็ให้พลังงานที่ดีกับร่างกายนะคะ
ค่ะ
แล้วนะคะต้องบอกว่าตัว optical ที่เป็นเลนส์นะคะสามารถส่งคลื่นเนี่ยพลังงานเข้าร่างกายเราเวลาที่เราใช้เนี่ยได้ทั้งความอบอุ่นนะคะได้ทั้งคลื่น
อืม
คลื่นพลังงานอืม
พลังงานที่ดีด้วยค่ะ ค่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ไปเตะกระสอบทรายมา
อุ้ยแล้ว แล้วมันดีแล้วมันดีขนาดนี้แล้ว
ขอลอง ให้พี่นุชทำให้ดู
มันไปอยู่ตรงไหนของรูเนี่ย
<laughs> อยู่ด้านในนี้นะคะ
อยู่ข้างในนี้นะคะ ก็คือจะหลอม
อ๋อ
อ่าเดี๋ยว
เป็นเป็นหลอดเป็นกระบอก
อยากลองได้ไหมฮะอยากลองอยากลองเอา
ได้เลยนะคะ
อ่าอ่า
วิธีใช้ก็เหมือนกับการกดจุดหรือว่าการนวด
ไม่ติดนะ
ใช่ค่ะ
สปาปกติเลย
แต่ว่าดีกว่าคือตรงนี้เราอ่ะไม่ต้องแตะร่างกายเลย เราแค่เป่าลมเข้าไปง่าย
ค่ะ
ๆเลยนะคะไม่ได้สัมผัสกับร่างกายเลย
ค่ะแล้วก็จะมี คลื่นพลังงานส่งเข้าไป
เรา ใช่ค่ะ แค่เปิดเครื่องนะคะ มอเตอร์เนี่ยค่ะ แล้วอย่างที่บอกว่าเนี่ยเราสามารถใช้แทนไดร์เป่าผมได้เลย เสียงคล้ายๆไดร์เป่าผมเน
ค่ะ
อ่า
อะ
อ๋อ
อ่ะดูดูดู
<laughs> ค่ะแล้วเวลาที่เราใช้นะคะ ถ้าอย่างเงี้ยเราก็เปิดนะคะ
คุณไกด์หงายหงายให้ให้กล้องดูหน่อยว่าจะเห็นเป็น
เฮ้ย
ฝ่ามือฝ่าเท้าใช่ค่ะ
แสงสีม่วงอยู่
แสงสีม่วงนี้ไม่ใช่เลเซอร์นะคะ เป็น pointer ชี้จุดว่าจุดนี้เราใช้ไปแล้วเท่านั้นเองนะคะ เราก็ใช้ตามจุดนะคะ ก็จะเป็นจุดจักระนะคะ ต่อมน้ำเหลืองตามจุดต่างๆ แล้วก็ใช้ให้ทั่วร่างกายของเราเลย
อ่า
อันนี้เนินวาสนานะฮะเนินเนินวาสนาอ๋อ
นะคะ
<laughs>
ไม่
เราก็ใช้บริเวณฝ่ามือฝ่าเท้านะ
ไม่ใช่ อุ้ย
ค่ะ
คะศีรษะนะคะ
มัน มันรู้สึกอุ่นๆเนาะมัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันไม่ไม่ได้ร้อน
ลวกเหมือนไดร์เป่าผมไหม
ไม่ค่ะ
อ่า
ได้ผมมันจะร้อนนะแต่นี่มันไม่ร้อนอ่ะมันอุ่น
จะรู้สึก ไม่ร้อนอย่างนั้น
อ่าก็มีปรับระดับได้ ใครชอบร้อนมากขึ้นแรงขึ้น
แล้ว แล้วจริงๆแล้วคะคุณไกด์เราไม่ต้องปิดเสื้อเลยค่ะสามารถใช้ผ่านเสื้อผ้าได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงฮะ
เพราะว่าลงลึกได้ถึง
อ๋อ
สามสิบ เซนติเมตร
อุ้ยดีมากเลยคุณอาม่าเนาะเมืองหนาวอะไรเนาะแก้หนาวได้ด้วย
ดีมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือน
ให้ความอบอุ่นกับร่างกาย
เหมือนเราปวดเมื่อยเราไปออกกำลังกายมา
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่า
ทีนี้นะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหลายหลายคนสงสัยเอ๊ะเรามันจะมีเอกสารรับรองหรือเปล่าฉัน
ยังไงคุณอาม่าวันนี้ อ่าฮะ
อ่
อ่า
จะ
า
เออซื้อไปแล้วมันจะเคลมได้ไหมอะไรยังไงไหมเรามีเอกสารรับรองเพื่อความมั่นใจของผู้ใช้หรือเปล่าคะว่าปลอดภัยไม่ใช่ซื้อไปแล้วลวก
เข้าใจค่ะ
อ่า
ต้องบอกว่าเอกสารรับรองของเราที่อยู่ด้านหน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ในเมืองไทยเนี่ยเรานำเข้าอย่างถูกต้องด้วยนะคะ
ค่ะ
ผ่านกรมศุลกากรอย่างถูกต้อง แล้วก็มีใบอนุญาตนะคะ ในเรื่องของมอกนะ เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอย.นะคะ มาตรวจสอบว่าเครื่องของเราเนี่ยปลอดภัยกับร่างกายนะคะ แล้วในต่างประเทศนะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้ขายเฉพาะในเมืองไทยนะ
ค่ะ
อันนี้มาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่ต่างประเทศเรามีมาตรฐานนะคะ ซี อี เอฟ ซี นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานเครื่องใช้ไฟฟ้าระดับโลกเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่านะคะของเราเองเนี่ยเป็นงานวิจัยนะคะจากรัฐบาลจีนนะคะ
ค่ะ
สถาบันวิทยาศาสตร์ปักกิ่งนะคะ โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนค่ะ แล้วทางรัฐบาลสนับสนุนตั้งโรงงานเดอแชงนะคะ ซึ่งทางโรงงานเดอแชงเนี่ยให้บริษัทของเราเนี่ยค่ะที่มีชื่อตรงนี้ก็คือบริษัท Price International นะคะ
ไปกับ International
เป็นผู้จัดจำหน่ายผู้เดียวเลยนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็มี
ก็
แปดสิบ กว่าประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมทีนี้สองเครื่องมันแตกต่างกันอย่างไร
อืม
ต้องบอกว่าเทคโนโลยีทั้งสามรุ่นเนี่ยค่ะเหมือนกันเลยจะมีเครื่องสีม่วงด้านนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อื ม
แล้วก็เทคโนโลยีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในเรื่องของ
ดีไซน์
ดีไซน์นะคะการใช้งานนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เรื่องของพลังงานอาจจะต่างกันนิดนึงนะคะ ในแต่ละรุ่นค่ะ แล้วก็รุ่นสีม่วงที่เราเห็นด้านนู้นเนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่นะคะ เวลาใช้พอผ่านไปสองนาทีจะมีเสียงดังปิ๊บ เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยว่า
อื ม
อืม
เราควรจะย้ายจุดในการใช้งานได้แล้ว
คุณเอม่า
ค่ะ
ฟังนานอยากได้แล้วอะ
อยากได้แล้วเหรอคะ
อยากได้
ต้องต้องบอกว่ามี
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอยากได้มันชอบมีของปลอมดิฉันเห็นแบบมันมีของปลอม
อ่า
ต้อง
เราจะคว้างความมั่นใจยังไงอ่า
จีนแดง
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเรานะคะถ้าเกิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่จัดจำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่ายหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ผ่านบริษัทไพรเนี่ยเรามีการรับประกันนะคะผลิตภัณฑ์นะคะโดยที่แต่ละผลิตภัณฑ์อย่างผลิตภัณฑ์สีแดงคลาสสิกเนี่ยหนึ่งปีนะคะผลิตภัณฑ์
อืม
อืม
iTeraCare ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Professional เนี่ยรับประกันสองปีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สำหรับผลิตภัณฑ์ข้างล่างนี้นะคะถ้าท่านไหนนะทำงานแล้วไม่อยากเสียงดังไม่อยากเป่าสามารถวางสปาเท้าได้
ครับ
อื
เลยนะคะช่วง
อืม
ม
ที่เราทำงานไปแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายนะสบายตัวไปด้วยนะคะ
เหมือนมีสปา
ใช้ได้เองที่บ้าน
ใช่
ไม่ต้องเข้าร้าน
ค่ะส่วนตัวใช่ค่ะ
มันมันมันอุ่นๆเนาะ
เขาใช้เท้านะคะคุณ
อ๋อ
อาใช้เท้า
ใช้หน้าไหม
เอา
คุณใช้หน้านาบไหม
ใช้ ใช้เท้า
ใช้เท้า
อีกทีได้ไหม
ค่ะ
นะคะ
คุณไกลกล้องจับไม่ทันขอใช้หน้านาบได้ไหมคะเอาหน้านาบเขาใช้เท้าหน้า
ใช้ ใช้เท้า
เหมือนกันเลยอ่ะ
นาบ
นะคะ
โอ้โหหรือว่าสมมุติเป็นเท้าเอาคุณนุชโชว์ให้หน่อยว่าทำสมมติ
อย่างนี้ต้องบอกคุณบ้างว่า
ค่ะ
เป็นเท้านี่ก็คือ
อ่า
สมมติค่ะเรา
สมือเราเป็นเท้าอ่า
เราก็วางไปเฉยๆนั่งนั่งแค่นี้เลยค่ะชิว
อ่า
ค่ะเลือกเวลาได้นะคะคุณเอมม่าจะเป็นสิบนาทียี่สิบนาทีหรือสามสิบนาที
ค่ะ
ๆค่ะ
ก็ได้ค่ะ
นะคะโอ้โหคุณผู้ชมหลายคนบอกอยากได้แล้วตอนนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นเราจำหน่ายที่ไหนอะไรยังไงเพจช่องทางการติดต่อเบอร์โทรอะไรคะ
ค่ะถ้าท่านผู้ชมนะคะสนใจนะอยากได้ข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะคะหรือว่าตัวสมเองเป็นอดีตพยาบาลนะคะรับในเรื่องของเป็นที่ปรึกษาปัญหาสุขภาพต่างๆด้วยนะคะอันนี้ฟรีนะคะไม่ได้คิดเงินค่ะสามารถโทรนะคะศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หกนะคะหรือจะ add ไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หกค่ะ
อ่าตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ
อันนี้เบอร์
ค่ะ
เบอร์นี้นะคะเบอร์ตรงพี่คุณโสมนะคะอย่าโทรมาจีบนะคะไม่ใช่แล้วแอบชอบพี่นุชแล้วโทรมาเบอร์คุณโสมขอเบอร์ขอไลน์คุณนุชหน่อย
โดยตรงเลยค่ะ ค่ะ
จีบเรื่องสุขภาพได้เดี๋ยวเราแนะนำในเรื่องของสุขภาพได้ค่ะ
อันนี้
อ้าวคุณนุชคุณนุชอย่าเพิ่งพอชมว่าสวย
ยินดีค่ะ เขินเลย เขิน
พอชมว่าสวยเขินเลยนะคะวัน
เขินเลยค่ะ
ค่ะ
นี้คุณนุชก็มาเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะก็มาสร้างสุขภาพดีเหมือนมีสปาอยู่ที่บ้านให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะก็เห็นว่าจะมีการจัดงานเร็วๆนี้นะคะที่ไหนอะไรยังไงคะเดี๋ยวเชิญคุณนุชค่ะเดี๋ยวนิด
ค่ะ
ค่ะ
นึง
เชิญเลยค่ะ
ก็จะมีการจัดงาน Price Impact นะคะที่โรงแรมแกรนด์อัศวินนะคะวันที่สองมีนาคมนะคะก็ใครสนใจนะติดต่อผ่านเราได้เลยอยากไปร่วมงานนะคะอยากจะไปชมบรรยากาศก็สามารถติดต่อกันได้นะคะ
อยากไปจีบคุณนุชก็ไปที่งานได้เลยหรือจะให้คุณนุชเป่าให้ได้ไหม
อ่ะได้เลย ฮะ
ให้คุณนุชเป่าให้ได้ไหม
ได้ได้
คุณกับคุณจะเป่ามั่วเขาจะมีวิธีการเป่าให้คุณนุชอ่ะอ่ะแนะนำนิดนึงเป่า
อ่า โอ้โหโทษโทษโทษ
เป่า
ยังไงบ้าง
โทษ
ฝ่ามือค่ะฝ่าเท้านะคะ
ฝ่ามือก่อน อ่า
อ๋อ
ก็จุดละสองนาท
เพื่อเป็นีการไหลไหลเวียนของเลือดอะเนาะอ๋อคุณเอม่าควรเอาไปใช้นะฮะคุณเอม่าช่วงนี้เลือดเหนืด
อื ม โอ้โห <laughs> เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็เหมือนกับมีการบำบัดผ่อนคลายที่บ้านหลังจากการทำงานหนักใช้ได้ไหมคะพี่นุช
อืม
ได้เลยค่ะ
เออทำงานหนักรู้สึกแบบเอ้ยตึงเส้นตึงตัว
ออกกำลังกายอย่างนี้เนาะ
ใช่ออกกำลังกายหนักๆมาก็ใช้ได้เลยรู้สึกตึงก็จะทำให้แบบว่าผ่อนคลายมากขึ้นสามารถ
อืม
นะคะ
ใช้ได้แล้วก็อยากจะเป่าหน้าสปาหน้าก็ได้ด้วยนะคะ
ได้ด้วยเช่นเดียว ยวกัน
ใช่ค่ะ ผิวใสเลย
ค่ะแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกว่าบางทีเราเหนื่อยๆเพลียๆมาใช่ไหมคะเวลาที่เราใช้ก่อนนอนเนี่ยเวลาเรานอนเราก็จะรู้สึกว่าเราหลับ
นะคะ
แบบสบาย
สบายผ่อนคลายตื่นเช้าขึ้นมาเราก็จะสดชื่นค่ะ
อ่ะ นะคะราคานะคะติดต่อสอบถามผลิตภัณฑ์ iTeraCare ได้หลังไมค์ได้เลยนะคะวันนี้ก็มาแนะนำใครที่อยากมีสปาอยู่ที่บ้านแบบพกพาไปไหนมาไหนใช้ ไปพักที่ไหนก็พกพาได้ไปต่างประเทศต่างจังหวัดก็พกพาได้นะคะก็เรียกว่าเหมือนมีสปาแบบมินิมินินะคะให้คุณได้ไปสร้างความผ่อนคลายสร้างความอบอุ่นให้กับผิวหนังแล้วก็ผมได้ที่บ้านด้วยนะคะโอ้โหวันนี้เนี่ยคุณไกด์คุณคุณจะถือไปเลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
รีบปิดรายการจะเอากลับบ้าน
โอ้โห
<laughs>
นะคะคุณรู้ไหมว่าแอบบอกนิดนึงราคาแรงไหมขอนิดนึงโปรโม
อ่ะ
ไม่แรง
ชั่นมีไหมคะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าไม่แรงเลยค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเครื่องนี้ไม่ได้ใช้แค่คนเดียวเราสามารถใช้กับทุกคนในบ้าน
อ๋อทั้ง
นี
ได้หมดเลยตั้ง่แต่เด็กนะคะ
บ้าน
เด็กน้อยอืม
ผู้ใหญ่จนผู้สูงอายุเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่ามากเชื่อว่าอีกสองปีนะคะทุกบ้านจะมีทุกคนต้องใช้แน่นอน
อ่า นะคะอ่
อ๋อ
แล้วก็ในเรื่องของราคาเดี๋ยวโทรเข้ามาสอบถามเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยค่ะ
า นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านทั้งคุณนุชแล้วก็คุณโสมากๆเลยนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะสวัสดีค่
ะ
ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็เรียกว่าได้ทั้งสาระความรู้แล้วก็ได้รับความรู้ทางด้านผลิตภัณฑ์ดีๆผ่านทางรายการด้วยนะคะวันนี้ Talk Together สนทนาปัญหาบ้านเมืองหลักกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ